สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็จะมา react เขมจิราต้องรอดมาช้านิดนึงช้าปะ ไม่ช้านะ
เมื่อวานนี้
เออ มาดูกัน react ทุกเรื่องเลยนะ pilot ของทุกเรื่องของมันดีอะของค่ายมันดีแต่เขมจิราต้องรอดพุ่งมา
มันเป็นเพราะว่าตระกูลของเรามีคำสาปร้าย ลูกชายทุกคนจะต้องถึงแก่ฆาตก่อนอายุ 21
21อย่าง
เกินแล้ว
สร้อยเส้นนี้มีไว้เพื่อปกป้องลูกจากคำสาปนั้น
อูปากอ่ะจมูกตา
ส่วนชื่อที่แม่ตั้งให้นี้มันแปลว่าปลอดภัยตลอดกาล แม่หวังว่าลูกจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ
อุ้ย
ถึงกับทำตะกรุดที่แม่มึงให้ไว้เสื่อมเลยวะไม่เคยเจอใครมีไอร้ายตามติดเยอะขนาดนี้เลยกูไม่รู้จะช่วยมึงยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเว้ยเจด
ใดๆคือหน้าสวยมาก มึงแบบหน้า
จะพ้นจากคำสาปนี้แล้ว
หน้าเข็มคือสวยมากเนาะ
หลอกมึงขนาดนี้เลยเหรอ
ล้าจากใบหน้าเข็มไม่ได้เลย
มึงไม่จบแค่นี้หรอก เราต้องหาคนมาช่วยวะ
ไม่ต้องมาเสือกมันเรื่องของกูกับอีนั่นนี่
แต่ลางนี่บ่แม่นของมึง
เจดแน่ใจนะว่าไม่ได้หลอกเรามาเจอผู้นำลัทธิบ้าบออะไรเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวหลวงพ่อครูแบบนั้นสิวะวิชาของพ่อครูเขาเรียกว่าคุณใส่ขาวเว้ย
หมอผีหน้าละเอียดเนียน สุด
มึงเราพูดอีสานชัดมากอ่ะเก่ง
เป็นคนอุบล
เป็นคนพะเยา
คนนี้
ไม่ใช่อุบล
ตระกูลแก
นั่นแหละที่เขาพูดเขาไม่ใช่คนอุบลเขาเป็นคนพะเยา
เขาต้องปกป้องหมู่บ้านนะ ถ้างั้นเราว่า เปลี่ยนใจเลยดีกว่าเจด
เฮ้ย โอ้ อันนี้คือแบบ หล่อแบบไทยอ่ะ ใครเขาสิงอะ
ไม่กูชอบคู่นี้อ่ะ
ไม่มีหมอผีนะจ๊ะมีทีมนะ
ไอ้เหี้ยโคตรหล่อ
หมอผีต้องหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
จ้องกูขนาดเนี้ย หน้ากูสึกหมดแล้ววะ
อุ้ยน้ำปิงอ่ะ
เจ้ากรรมนายเวรกู
หวานมาก
มันบ่เป็นเรื่องที่กูสิเขาไปเสือก
แต่นี่ชีวิตของมึงคอยเด้อกู
ชะตามึงกำลังจะขาด เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วมึงอยากทำอะไรก็รีบทำซะ
นี่
พ่อหมอซึนแน่นอนเฮีย
พ่อหมอนิสัยไม่ดี
พ่อหมอซึน
ถ้าเขาไม่อยากช่วยก็เรื่องเขาเถอะ
เออ
ปัญหาของเราเราหาเองได้อยู่แล้ว
ปกติไม่ได้หัวร้อนแบบนี้สักหน่อย
ถ้าไม่อยากช่วยก็ไม่ต้องช่วย
ทำอย่างกับงอนพ่อครูไปได้
เออ
พรุ่งนี้เราค่อยมาใหม่พ่อครู
ไม่มาแล้ว
ใจแข็งได้ไม่นานหรอก
พ่อครูจะไม่ช่วยเขาจริงๆหรอจ๊ะ นั่นสิจ๊ะพ่อครู
ไอ้นิวไอ้โท
ไอ้เนี่ย
ไม่ใช่
ไอ้เนี่ย ปึ๊บ
นี่ไปเถอะ
กูจองตัวซ้าย
เดี๋ยวมืดมันอันตราย
กลับไปอยู่ด้วยกันนะเขม
หล่อนนะ
เข็ม เป็นไรปะวะ
แล้วป่าไผ่
ไอ้เข็ม
ดงขโมยไปไหนสัตว์
คุณเจตครับที่คุณพาพวกเรามาที่ค่ายอาสาเนี่ยผมรู้นะครับว่าคุณเจตกับคุณเขมอ่ะมีอะไรปิดบังผมอยู่
ใช่เวลาไหมเนี่ย ไอ้เข็ม
อุ้ย
คุณเข็ม
เอ้า
เดี๋ยว ไปตามพวกกู
ชอบเกม แล้วเฮียมิติพิศวง เอ้า พี่กินปะ
เออ
กรีน
กรีน กรีน
กรีน
อุ้ย
เขาบอกว่าเงียบ
พูดเยอะ
ๆพยายามโคพยายามขาแล้วโอ้โหไทยครับ
react แบบผีอะไรมันตลกวะ
มันไม่ตลก มาแล้ว
อุ้ย
คาถาบางตา
ไอ้เข็ม
คุณเข็ม
เฮีย
ไอ้เข็ม
คุณเข็ม คุณเข็ม กูอุ้มเอง
จบ
นี่น่ารักละสิคนสวยสาวฉันน่ะ นี่นี่
กูมึง
อ๋อเป่ามนต์เป่ามนต์
เรียกขวัญเรียกขวัญ
โหเห็นแค่นี้แบบโคตรหล่ออ่ะเห็นแค่นี้แบบหล่อมาก
เฮ้ย
เหมือนพระเจ้าตั้งใจปั้นอ่ะอุ้ย
พระเจ้าลำเอียง
ขอร้องเถอะครับ
ใส่คอยน้ำเนี่ย
ช่วยผมหน่อยได้ไหม
อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
เงาจริงเหรอวะไอ้เข็ม
ตัดสินใจแล้ว เราจะอยู่ที่นี่ต่อจนกว่าพ่อครูจะยอมใจอ่อน พ่อครูเป็นคนพูดเองนี่ว่าถ้าอยากทำอะไรให้รีบทำ เราว่าเราอยากอยู่กับพ่อครูไปก่อนนะ
ตกหลุมรักพ่อครูปะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยน่ารักมากเลย
เราก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอะ แต่พอเห็นหน้าเขาแล้วมันรู้สึกแปลกๆเหมือนไม่ค่อยเป็นตัวเองเลยอะ
สวยมาก
โอ้ my god ให้มันได้อย่างนี้สิวะ
ใส่แว่น
ไม่ต้องแซวนะเจด
คุณเจดหรือแซวคุณเขมเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อครูจะได้ยินเข้า คุณเขมเขินหมดแล้วเนี่ย คุณเขมกลับมาก่อน ความรักมันห้ามกันไม่ได้
ตับคลาสสิกตับคลาสสิก สายตาสั้นไง
มึงใส่แว่นก่อน
จริงๆ ผมก็พอจะดูออกอยู่ ไม่ได้ตาบอดเหมือนใครบางคน คุณเขมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรื่องที่คุณเขมชอบพ่อครู
ขนาดไหนวะ
มอง
ผมจะเก็บไว้เป็นความลับอย่างแน่นอน
เดี๋ยวมอง
แรงมาก
พ่อครูครับ พ่อครู พ่อครูฟังผมก่อนครับ คือจริง ๆ ผมไม่ได้หวังอะไรอย่างนั้นเลยนะครับพ่อครู
หยุด อะไรที่มึงคิดอยู่ตอนนี้ ตัดใจซะเถอะ
กระตุกหล่อมาก
ผมไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมพวกคุณต้องเกลียดผมขนาดนั้นน่ะ เราสองคนเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอครับ
อ้าวเปิดประเด็นเวอร์
ถ้ามึงจะอยู่ที่นี่ก็อยู่ไป แต่มึงอย่ามาบังคับฝืนใจกู
อุ้ย
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
ดีมาก
งั้นหลังจากนี้ พ่อครูก็อย่ามาใช้มึงกูกับผม
อ่า
เพราะเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
ถูก
น่ารักมาก
ถ้าพวกมึงอยากช่วย ถ้าพวกแกอยากช่วยมันจริงๆ สิ่งที่ฉันพอจะทำได้ก็คือสอนวิชาอาคมให้กับพวกแก
แล้วฟังด้วยนะ
ถ้าอยากจะเรียนรู้จริง
ไม่ดื้อไงไม่ดื้อไง
ๆ ก็ต้องฝากตัวเป็นศิษย์
แล้วผ่านใบสีอะอย่างเวอร์อะ
ไม่ต้อง
ทำไมอะครับ
การจะถวายตัวเป็นศิษย์ใครนั้น ต้องกล่าวคำสาบานยกผู้นั้นให้เป็นอาจารย์ ไม่ล่วงเกิน หรือมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
อ๋อคิดอะไรไม่
เข้าใจแล้วครับ
มาอีกแล้ว
ชานี้อย่าหวังว่ามึงจะรอด
อุ้ย
อุ้ย
CG เลิศ
แฮร์รี่พอตเตอร์
มึงอย่ามาเสือก เพราะไม่ว่ายังไง กูจะไม่ยอมด่ามือจากมันเด็ดขาด
แม่นาค
ผมเหนื่อยแล้วอ่ะ ผมไม่อยากอยู่ต่อไปอีกแล้วอ่ะ
ตอนนี้ยังคงบอกอะไรไม่ได้มาก นอกจากขอให้เชื่อใจกัน ฉันจะทำทุกทางให้เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง
อันนี้ปะที่เขาเรียกว่าผิดครูอะ
อ๋อเขาชาติที่แล้วเขาเคยนี่กันอะไรดิ
คนลุก
พ่อครูจะรับของหวานต่อเลยไหมครับ ผมทำกล้วยบวชชีไว้ให้
นี่อูด
ฉันอยากกินของหวานอย่างอื่นมากกว่า
พ่อครู
บอกให้เรียกว่าอะไร
แบลเฉย โอ้โหแบลเฉย
มันอันนี้ไง มันตัดมาแล้ว
ดีนะครับ
ข้ามแล้วไง
พูดอะไรของคุณครับคุณเจตคิดไปเองหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
กูไม่ได้คิดไปเองเว้ย
ขาบางตาม
ดูยังไงอ่ะพ่อครูก็ต้องมีใจให้เข็ม เป็นไปไม่ได้ครับ ผู้ทรงศีลอย่างพ่อครูอ่ะเขาต้องรักทางโลกหมดแล้วแน่
ชอบจริงเลย
เด่นปะ
เฮ้ย
ตัวขับ
ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
บังตาเลยค่ะ
พ่อครู
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
โอ้โหยีมีพลัง
เท่อะ
เลยเหรอ
แป๊บเดียว ไม่เป็นไรหรอก
เอาแล้วพ่อครูกูแบ๊วจริง
อุ้ย จับอกจับเอว
ไม่รักของ
โอ้ย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ React เขมจิราต้องรอดอะมาช้านิดนึงของค่ายดูมันดี
โอ้ยอยากดูอ่ะอยากดูมายังวันนี้มายัง
ใกล้ละใกล้ละถ่ายอยู่ใกล้เสร็จแล้ว
ได้อ๋อ
ใกล้เสร็จแล้ว
คือแบบมันน่าดูอ่ะ มัน เขาเรียกว่าไงวะแบบทุกอย่างมันฟินอ่ะทั้งบทตัวละเอ้ยนักแสดงตัวละครแบบทุกอย่างมันดีมาก
อุตสาห์นี่เป็นบทที่เคย ซีรีส์เรื่องนี้เคยทำแล้ว
ใช่เคยทำมาแล้ว
อันนี้คือที่เอามาทำอีกรอบเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนนักแสดง casting cast ได้ดีมาก
ถูกเหมือนแบบถูกต้องอ่ะ
เออ cast ได้ดีสุดๆ แล้วแบบหนังเรื่องนี้เอ้ยไม่ใช่หนังซีรีส์เรื่องนี้ลงทุนมากสร้างบ้านพ่อครูใหม่เลย เป็นที่ดินของผู้กำกับใช่ ผู้กำกับเป็นคนอุบล
เลิศ
สร้างที่ดินสร้างเรือนปลูกบ้านเพื่อถ่ายหนังเลย
อ๋อที่อันนี้ป้าที่ถ่าย
ใช่ เขาบอกว่า หนังถ่ายเสร็จอาจจะเปิดเป็นคาเฟ่เราก็อาจจะไปแบบเยี่ยมชม เรือนพ่อครู นะ อ่ะยังไงรู้สึกยังไง
ชอบกูชอบคู่นี้อยู่แล้ว แล้วก็แบบโอ้โหเฮีย ว่าพระเจ้ารักคนเราไม่เท่ากันวะ หล่ออะหล่อแบบโคตรหล่อเลยอะ
เออหล่อมาก
หล่อแบบหล่อมาก แต่กูชอบ character ตอนช่วงแรก กูเป็นคนชอบตัวละครที่มันแบบ มีความซึนซึนๆนิ่งๆ เออดุๆอ่ะ
เบื่อทารสทั้งชีวิตกินแต่เปรี้ยวเลยมั้ง
มันตกใจอะ มันตก
กินแต่ขม
เออ
ชีวิต
เออ
ความรัก
มันตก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 
หัดมีรสอื่นบ้างในชีวิต
ใจ มันตกใจมัน
ข้ามไปเลย อันนี้พูดไม่เข้าหู
ไม่ฟังจริง
ชอบ
คนอื่นเขาจะฟินกัน
ชอบ character
ไม่ฟัง
ดีชอบชอบ
ดีมากซีรีส์เป็นเหมือนเพิ่งเคยเห็นนะหนูส่วนตัวนะหนูเพิ่งเคยดูว่า
เออ
ซีรีส์วายที่มันเป็นแบบหนัง แบบ
แนวนี้
เออหนังแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยน่าดูน่าดู
อืม
แต่ CG เลิศอะ
เออ
เมื่อกี้เห็นแบบๆเนาะ
เลิศ
อันเนี้ยผมอะมองว่าไอ้นี่ คือตัวละครอะ หน้าเด็กหน้าใสมันแบบทุกคนเลย ปกติหนังผีเราจะเห็นแต่แบบหน้าที่เขาแบบหมอผีอย่างเงี้ยจะมีความแก่ใช่ไหม
get
แต่เรื่องเนี้ยมันทำออกมาแบบ มันทำออกมาได้น่ากลัวก็งงเหมือนกันว่าทำได้ยังไง
อืม
ทั้งฉากเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันแบบ แตกต่างกับตัวละครที่นี่ไง น่าดูครับ
ชมเลยชมแบบชมทีมงานเนาะตั้งแต่ cast อะไม่คิดว่าเอาเขมจิรามารอบนี้จะแบบจะโอ้โหเอาเก่งมาซึ่งเหมาะกับบทมากอะ เก่งแบบเปลี่ยนบทจากวิมานหนามมาก cast บทถือว่าถ้าเคมีเข้าหนังมันก็น่าดูแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
เออ อันนี้ก็น่าดูแบบทีมงานก็คุณภาพ ดูผีดียังเอาพี่กรีนมาเล่นเนาะ
เออใช่อยากดูต่อว่าพี่กินแบบมา
ทำไม
เออทำไม
story เรื่องมันมีอะไร
เป็นยังไง
ทำไมต้องมาฆ่าครอบครัวนี้
อืม
แล้วฉันทำอะไรผิดเขมจิรา
เออ
ฉันทำอะไรผิด เออ ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะได้ดูเต็มๆ น่าจะเป็นกลางปีนี้ครับ ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่
อันนี้กลางปีแล้วครับ
เออใช่
นี่พฤษภาแล้วครับ
อ่ะ นี่ห้าอยู่ยังไม่กลางน้อง มันไม่กลางเออเดือนหน้ากลาง
เดือนหน้า
ไม่เดี๋ยวเราก็ได้ดูแหละช่วงกลางปีถึงปลายปีอ่ะ ปีนี้อ่ะ เดี๋ยวก็ได้ดูแล้วอดใจรอนิดนึงนะครับ วันนี้พวกเราก็มา react ให้แล้วเขมจิราต้องรอด ใครอยากให้พวกเรา react อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเรา Magicialz ขอตัวลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย